ไม่หรอกบ้านอยู่เสียวนี่นี่
ยังไปแจ้งปหลวง
เออมันใช่ของ
อ๋อแล้วแย่ใดอ่ะเดี๋ยวนี้แย่ใดอ่ะ
ก็ให้จะหู้จังมึงให้ไปเอาที่มันหนึ่งกะ
ก็แล้วบอกฮู้เป็นไผแล้วไปเอาที่ไหนอ่ะอีแก้วอีคำอย่างก็ว่ามากะแล้วเปิดจะฮู้
เออหู้จักอะ
เหรอ
วันนั้นหู้จักครับ ก็ไปหามันกะ
ก็แล้วเปิดจะฮู้จักกาไผอะไปเอาของอ้ายบ่หัน
มันเคยคำมูลมันเคย
ก็เกยคำมูลแล้วมันเป็นไผอ่ะคนตึงบ้านก็ฮู้จักกันหมดเนาะ มันจะเป็นไผอ่ะ
อีน่ะปากได้ปากได้มาดีหนังจนเสียเสียเสียนี่นี่
โอ้
สีสีดำสูงหน่อย
อืมก็คนห้วยมาเท่าตึงคนเนี่ยคนที่ฮู้จักขโมยมันก็ตึงบ้านเนี่ยแล้วมันเป็นไผอะเปิ้นมาหันเนี่ยจะให้มันไปต้อยหาที่ไหนอะ
สีดำ เออหาก็พูดสีบ้างมันนะ
ก็ถ้าบอกมาจื้อนั่นจื้อนี่ก็จะได้ไปโต้ยถูกอะ
หาก็ลืม
อันนี้ไผที่ไหนก็บ่ฮู้ แล้วมันจะเอาไปอย่างโคกไหมนั่นไผที่ไหนจะเข้าไปเอาแน่
เดี๋ยวนี้นี่ เออมันไปหาหนังจึงชู้ๆไปเอาเลยเหรอ
ไอ้ก็ขี้ยากอะมันเอาโคกไปแหลกมากอะไผคนดีๆไหนจะเข้าไปเอาของคนอื่น
นี่ นี่ ไม่ยิงไปไปกี่ยาไง
โอ้มึงยิ่งไปขี้ยาเต็มบ้านเต็มเมืองเลยดิ
เออบู๊เลยอันน่ะ
ก็เราคนเข้าบ้านลุงไอ้ยังบ่พอแล้วเอาโคกของเขาไปแล้วยังมาตัก
ก็ถามมันเอาไปจริงๆละ
เออ
โอ้ยอีนี่อย่างนี้นะ มันมันถึงเสียนี่ มากันให้จี้หือมากัน
จ้างมาเถอะบ่ซื้อเอาไหมเอาลุงไอ้ก็ไปเจว่าจะตำน้ำพริกอย่างแต่ว่า
เออมีโคกต่ำที่โคกดี
เอออากระจ้างมาเถอะสละมันไปเหียสาธุมันไปเหีย
โคกไม่จะดีแหละ
เออจ้างมันเขาก็ไม่ได้ใจ
ถ้าถ้ามันมาแบบนี้ให้จี้หือ
เออก็ถ้าป้าก่อนก็บอกเนอะคนใดแล้วตอนนี้เปิดกึดบอกออกว่าเป็นไผ
เออ จี้หือ เอ
บ่ฮู้จัก้ไผที่ไหน
ย ถ้าก็บอกมันเคยคำมุนมันเตี้ยวเสียงนี่
อืมก็ไผอะเกยขมุน
เออคำมุนจะจะดีเหรอ
อืม
ไหนคำมุนคำมุนเนี่ย
มาจื่อขมุนไปอ้างก้าไผที่ไหนบ่ฮู้
อ่ะมันถึงเคยอยู่ หัวเด้อ ก็โคตรละมันเนี่ยเนี่ยชาไกเนี่ย
ลำเนี้ยนี่ตั้งท่าจะมาบอกคือไปสอหาอีเนี่ย
เออไปส่งก็หาบอกขึ้นไว้
โอ้ก็วันนั้นก็อู้แล้วรู้ก็บอกว่าจ้างมันเตอร์ถ้าเขามาเอาแต่ก็
อันก็
กำนี่จะไผเข้าบ้านไปกับพอเนี่ยมาดีหรือมาดีต้องไปอู้กับปนัก
ตอนนี้จะเปียแขน บอกบอกแล้วก็เป็นอย่างนี้นะ
เออ มันจะมีไผนะเข้าไปหั่นลุงอ้ายก็อยู่คนเดียว
ไปการยังไปกับอีนี่ แล้วถ้ามันมันดื้อเสียนี่
เออเดินกะอีแล้วอีล่ากะอีล่าไปเสวอนกะ ล่าแจมกะแหลบๆผอมๆสูงๆนั่น
เออ
แล้วอีล่ากะมันติดยาตายเนาะอีล่านั่น หือ
หัวหามือจื้อๆมันแน่
เออ
ถ้ามันหาปะเลย
กำนี้แล้วไผ่เข้าบ้านไปก็บอกเลยมันต้องเข้ามามีหยังอีกอะ
เออ เออ
ลุงอยู่นี่ต้องมาเนี่ยหยังอีกอะ
ไม่ได้ได้ได้ โคกงอมันได้มาตรฐานนะพ่อ
โคกอยู่ในบ้านมันเนาะมันไปหันตอนไหน
เออมันได้เขาไปเอาเนาะ เขาไปเอาเปียกเห็นซากนะ นี่ว่าผมเอาไปอย่างนั้น
ก็แล้วลุงอ้ายอยู่ไหนตอนนั้น
ก็อยู่หันก็เอาไปอย่างเออนี่ว่า เอามาเนาะ
แล้วไปแหลกมากก้าโคกนั่นโคกใหม่นั่น
อืม หูเลย
เออจ้างมาเถอะ
เออ
จ้างมาเถอะ
เออ เออทางมันมาแถวนี้ให้จี้คือ มันได้เที่ยวแถวนี้บ้านมันจะมีตรงนี้
มา กับนี่แล้วไผ่เข้าบ้านไปกันไล่เปิดออกไปแหมมียามต้องมาอีกอะ
อี อีอีก็ไม่อีเหรอ มันดึง มันเคยขมุนนะขมุนขมุนเนี่ย
อืม เออเออ
ก็
แล้วเดี๋ยวนี้จ้างมาเถอะเรื่องเนี้ยเดี๋ยวนี้กี่ข้าวล่ะ
เออ
กี่ข้าวกับหยัง
กินเลยนะ
เออจ้างมันเรื่องโคกนั่นแหละมันหัวเราเป็นไผ่อะ เราหัวจะไปเอาไหนก็ไผ่อะ
เออ ก็หาถามมึงว่า
เออ วันนั้นก็อู้ละหลอบอะ
ใครผู้ ใครผู้ชื่อมันคำนี้มันมานี่ให้จี้
เออ
มันเดียวแถวนี้
เออ
อีนั่น สีก็แดงเลยนะ
เออ
ดำมวยหน่อย
เออ ก็เดี๋ยวว่าจะมาเอาของกินเอาหยังเดี๋ยวมาอู้เรื่องเนี้ยวันนั้นอู้ละหลอบเหรอ
อันคะ
เออบอกละหลอบรู้
เออ
หลายวันแล้วนี่ได้ไปติดมาเนี่ยนี่
หาไปมาพิษใจโอ้
เออ
เออเอา
จ้างมาเถอะ
เอาไปจ้าละวะ